อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่พน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันเสาร์ที่20กันยายนนะครับอยู่กับผมไปแดนมครับนี้เรื่องมนด้วยศึกเจ้ามาไทยเสสมัยนะครับทีวีทีมวยสยามอมน้อยนั่นแหละนะครับคู่แรกเสือฝั่งซ้ายกับเดโชชัยหรือว่าเด่นลำปางเสือฝั่งซ้ายจะได้เปรียบตรงที่หัวใจแข็งแรงแข็งก่งดุดันนะครับเสือฝั่งซ้ายแข็งแรงแข็งแก่งดุดันนะครับหัวใจใหญ่นะครับตอนนี้มวยขวาวุดแรงและสองอันตราย แต่ว่าลุนไปลายปลายนะลุนปลายปลายนะครับเสือฝั่งซ้ายตัวแรกเลยเสือฝั่งซ้ายตักระเดโชชัยเปิดมาเดโชชัยเปิดเป็นต่อด้วยเดโชชัยหรือว่าเด่นลำเปาอยู่กับพี่วิชัยมาหลายไฟแล้วนะครับเดโชชัยหรือว่าเด่นลำเปาเนี่ยอยู่กับพี่วิชัยมาหลายไฟแล้วครั้งที่ผ่านมาล่าสุดแพ้ยกเพชรที่เนี่ยไม่เดินวันนั้นว <ım. S 1> ันนั้นไม่เดินเดโชชัยหรือว่าเด่นลำเปาเต็ม้ายดีเตะ้ายต่อย้ายนะครับแข่ง้ายออกได้หนักออกได้แรงออกได้เนียนออกได้แน่นแต่ไม่เดินนะเดโชชัยสีเสื้อหน้าเสือใหญ่ตัวเงินเยอะ เห็นไหมเป็นต่อหน้าเพราะมันน่าเสื่อมดีตัวเงินเยอะแต่ว่าเดโชชัยจะไม่ค่อยเดินอยู่ข้างเชือกเต็ม้ายดีมากแต่อยู่ข้างเชือกนะครับวันนี้เดโชชัยเข้าไปก่อนส่วนปลายปลายเนะี่ยผมชอบเสือฝั่งซ้ายนะสองอันตรายนะคู่แรกของวันนี้คู่ที่สองเลี้ยงผากับโจโฉใหม่อีกทีนึงเลี้ยงผากับโจโฉนะครับคราที่แล้วเลี้ยงผามาแทนวันนี้โจโฉมาแทนคราที่แล้วเลี้ยงผามาแทนไม่ได้ซ้อมเลยสักวันหนึ่งได้นักแปดนะพิกแพ้วันนี้ต่อยกันใหม่เอาคืนหมด ทั้งต้นทั้งดอกนะครับเลี้ยงผาดาวเด่นมวไทยนะครับเปิดมาเป็นต่อ19มวยเคยแพมาได้นับแปดแล้วเปิดมาเป็นต่อนะครับคราวที่ล้วได้นับแปดแล้วแพเพราะว่าไม่ได้ซ้อมมาเลยสักวันเลยไปที่ตะวันนา้าวันนี้ต่อกันใหม่ไปที่ทนนานของเลี้ยงผาใครที่เสียเลี้ยงผาคราวที่ผ่านมาเอาคืนได้หมดแล้วก็คู่ไหญ์ของวันนี้คู่เอกผลเลี้ยน้อยกับซุปเปอร์เจ๋งซุปเปอร์เจ๋งของเยัยทีเด็ด99นะครับเด็กเกียรตตัวนี้จอมพิกลอลเลย ซูเปอร์เจ๋งนะต้องพลิกล็อกเลยที่ผ่านมาเนี่ยไปลองไปลองแล้วพลิกชนะมันไม่รู้รกี่ครั้งต่อกี่ครั้งละแต่วันนี้ไม่น่าพลิกต่อยกับทางด้านพระเลือดน้อยสอย่อสมัยนะพระเลือดน้อยสอย่สอสมัยซ้อมอยู่ที่ทีเคดีมวยไทยมวยบ้านเดียวกับพ,พี่ตายพี่ตายครูมอนเนี่ยอยู่ที่เดียวกับเจริญพรเนี่ยที่นั่นแหละอยู่ที่ทีเคดีมวยไทยนะครับอ่าวันเนี้ยพระเลือดน้อยคู่นี้ชิงแชมป์ด้วยนะครับถ้าจะไม่ผิดน,น่าจะชิงแชมป์ด้วยนะพระเลือดน้อยเตะเข่าในเหนียวแข่งแรงแข่งแข่งนะครับเจ็ดสีท้ายๆไปไปดีกว่าพระเเลืออออดน้ยยแตต่่่่วาาพิงรีบบ นะอย่าเพิ่งรีบต่อนะครับชอบประหลกน้อยนะครับแล้วก็คู่ที่4ยอดซุปเปอร์มาเก็บตัวอยู่ที่สเปอรบอลเทนนิ่งแคงประมาณทั้งสองสัปดาห์แล้วที่ผ่านมาเคลื่อนไหวอยู่ทางภาคใต้เดินสายทําร่างกายต่ออยู่ทางภาคใต้ต่อยกับปาปัมปาปมที่ผ่านมาผลงานดีนะที่ผ่านมาผลงานดีนะตอนที่มากรุงเทพใหม่ๆเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับต่อยที่ต่างจังหวัดไม่แพ้ใครเลยแต่ว่ามากรุงเทพเนี่ยนะามาแพ้ที่ราชดำเนเินอยู่ประมาณ4ี่ห้าไฟได้มั้ง และล่าสุดชนะทางด้านของสิงห์ปามสิลอ,อวันนี้มาล่ามามาอ้อมน้อยขาประจาล่ามเดินต่อยอยู่ในรายการไวทไทยพลังใหม่วันนี้มาอ้อมน้อยมาอ้อมน้อยครั้งแรกไม่เคยต่อยทังวันอยู่นี่คือข้อเสียเปรียบของทางด้านของป่าปามเล็กจอวัสดุนนะส่วนทางด้านของยอดซุปเปอร์แน่นอนไม่ต้องเช็คไม่ต้องสืบตวงเงินเยอะตวงเงินเยอะซ้อมอยู่กับซุเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์นั่นแหละนี่หลานชายของซุปเปอร์บอลอีกคนหนึ่งนะอยู่ในความดูแลของเทนนิเก,เกด้วยมาตรฐานการิซ้อมเนี่ยหายห่วงนะครับมาตรฐานการิซ้อมหายห่วงลองซุป ลองยอดซุปเปอร์มานะครับลองยอดซุปเปอร์มานะครับคู่ปิดท้ายของวันนี้ตัวแรกเสือฝั่งซ้ายปลายๆนะเดโชชัยใครชอบก็เข้าไปก่อนก็ได้ตีมซ้ายจัดนะครับแต่ว่าต่อยทรงถอยต่อยทรงนี้ไม่คิดเดินเลยนะครับแต่หน้าเสือสีเสื้อหน้าเสือตรงเงินเหน็บเพียบนะใส่กันแหละแต่ผมชอบเสือฝั่งซ้ายชอบปลายปอดใหญ่ปลายแรงหัวใจสู้นะครับและเรียงผาใครที่เสียมาคราวที่แล้วเอาคืนให้หมดนะใครที่เสียมาคราวที่แล้วเอาคืนให้หมดเพราะเลือดหน้อยพระเลือดน้อยนะครับคู่เอกพระเลือดหน้อยคู่เอกพระเลือดน้อยนะครับ แล้วก็ค an. ู่ที่4ยอดซูเปอร์ลงมามาตรฐานการพิซูอมดีตัวเงินก็ไม่น้อยนะครับยอดซูเปอร์ลงมาต่อกับปาปามปาปามนะปาปามก็ต้องบอกว่าไม่เคยต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้มาไฟแรกเลยนะครับนี่คือข้อมูลดีนี้นะครับที่นามาเสนอทุกท่านในวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ